Skybook ขอเสนอ Digital Playbook นิทานเสียงแสนสนุก พระอรหันต์ พระราหุล ผู้เป็นเลิศด้านใคร่การศึกษา
ในกาลนั้น พระพุทธองค์ได้เสด็จเข้าไปบิณฑบาตในพระราชวังถึง6ครั้ง แต่พระนางยโสธราพิมพา พระมารดาของราหุลกุมาร ไม่เคยมาเข้าเฝ้าพระพุทธองค์เลย แม้สักครั้งเดียว แต่ในครั้งที่7เมื่อเสด็จเข้ามาในพระราชวัง พระนางยโสธราพิมพาได้ทรงชี้ให้เจ้าชายราหุลพระโอรส ทอดพระเนตรพระบิดา พร้อมตรัสขึ้นว่า ราหุลลูกรัก ลูกจงไปหาพระสมณะ ผู้มีผิวพรรณผ่องใส รูปงามดุจท่านท้าวมหาพรหมที่แวดล้อมด้วยพระสงฆ์สาวกจำนวนมากนั้น ด้วยพระสมณะผู้นี้คือพระบิดาของลูก พระนางยังตรัสต่อไปอีกว่า นับตั้งแต่พระบิดาของลูกออกบวช ลูกก็เหมือนหมดหวังในราชสมบัติ ลูกจงไปกราบไหว้พระบิดา แล้วทูลขอราชสมบัตินั้น ในฐานะรัชทายาทสืบต่อจากพระองค์เถิด เจ้าชายราหุลจึงเสด็จเข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์ กราบถวายบังคม ทอดพระเนตรพระบิดาด้วยความปีติยินดี และเกิดพลังศรัทธาเป็นอย่างยิ่ง จึงตรัสขึ้นว่า ร่มเงาของพระองค์เย็นสดชื่นยิ่งนัก พระพักตร์ของพระองค์สดใสสุดประมาณ เวลานั้นเจ้าชายราหุลมิได้กราบทูลขอราชสมบัติเลยแม้แต่นิดเดียว ครั้นพระพุทธองค์เสวยภัตตาหารเสร็จแล้ว จึงเสด็จกลับสู่นิโครธาราม เจ้าชายราหุลก็ได้เสด็จติดตามไปด้วย เมื่อมีโอกาสเจ้าชายราหุลจึงได้กราบทูลขอราชสมบัติอันเป็นสิ่งที่รัชทายาทพึงได้รับจากพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ทรงฟังพระโอรสกล่าวเช่นนั้น จึงตรัสว่า ราหุลกุมาร ปรารถนาทรัพย์สมบัติอันเป็นของพระบิดา ถ้าตถาคตจะให้ขุมทองแก่เธอแล้ว ก็จะเป็นสิ่งชักนำให้เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสาร ด้วยเป็นสิ่งหาสาระแม้สักนิดหนึ่งก็ไม่ได้ เจ้าชายราหุลทรงตั้งใจฟัง พระพุทธองค์จึงตรัสต่อไปอีกว่า อย่ากระนั้นเลย เราจะมอบอริยทรัพย์ อันเป็นทรัพย์ภายใน ซึ่งเป็นสิ่งประเสริฐสุด ยิ่งกว่าทรัพย์สินภายนอกเฉกเช่นเงินทองแก่เธอ อริยทรัพย์จะทำให้เธอเป็นโลกุตระทายาท สืบสกุลในพุทธวงศ์นี้สืบไป แต่ทว่าขณะนั้นเจ้าชายราหุลยังเยาว์วัย มีอายุไม่ครบเกณฑ์อุปสมบทได้ พระสารีบุตรจึงทูลถามพระพุทธองค์ว่า จะโปรดให้ข้าพระพุทธเจ้าบวชราหุลกุมารอย่างไร พระพุทธองค์ทรงตรึกตรองแล้ว จึงอนุญาตให้บุคคลที่มีอายุยังไม่ครบอุปสมบท บวชเป็นสามเณรก่อน ด้วยวิธีรับไตรสรณคม